มานะ มานี ปิติ ชูใจ กับเรื่องราวที่เติบโตไปอีกขั้น จากความทรงจำในวัยเยาว์ช่วงป.1 ถึงป.3 ในคลิปที่แล้ว ตอนนี้เราขอเชิญทุกท่านมาสานต่อการเดินทางของเด็กๆ ในวัยประถมปลาย ตั้งแต่ป.4 ถึงป.6 ช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้ ความท้าทาย และบทเรียนชีวิตที่ลึกซึ้งขึ้น หากใครยังไม่ได้ดูคลิปแรก ที่เป็นเนื้อหาช่วงป.1 ถึงป.3 สามารถย้อนกลับไปดูได้ในช่องของเรา C cat Thai ช่องสารคดีที่เต็มไปด้วยความรู้และความสนุกสนาน เรื่องราวที่ถ่ายทอดผ่านหนังสือเรียนมานะมานี โดยอาจารย์รัชนีศรีไพรวรรณยังคงสะท้อนวิถีชีวิตไทยในยุคที่ความเรียบง่ายของชนบท และมิตรภาพแท้จริงอย่างงดงาม และในช่วงนี้เอง เด็กๆได้เริ่มเผชิญหน้ากับโลกที่กว้างขึ้น เรียนรู้ที่จะเติบโตทั้งในด้านความคิดและจิตใจ หากคุณเคยเรียนมานะมานี ในช่วงวัยประถมปลาย ลองนึกย้อนถึงความสุขเมื่อครั้งเก่า เหล่าภาพความทรงจำที่เต็มไปด้วยท้องนา สัตว์เลี้ยง และโรงเรียนในชนบทอันอบอุ่น หากคุณไม่ทันได้สัมผัสหนังสือเหล่านี้ ลองมาร่วมเดินทางไปกับเรา เพื่อทำความรู้จักชีวิตของเด็กยุคก่อน และวิถีสังคมที่หล่อหลอมพวกเขา ช่อง C cat Thai อยากให้ทุกท่านร่วมระลึกถึงเรื่องราวนี้ไปพร้อมกัน หากคุณยังจำช่วงชีวิตในวัยประถมได้ดี กด1ไลค์เพื่อบอกว่าคุณยังคงมีหัวใจของวัยเยาว์อยู่ และหากคุณอยากแสดงความนับถือและรำลึกถึงอาจารย์รัชนี ผู้เขียนเรื่องราวอมตะนี้ ก็ให้กด1ไลค์เช่นกัน เพื่อให้ความทรงจำของท่านยังคงอยู่ในใจเราตลอดไป ยินดีต้อนรับสู่เรื่องราวในช่วงป.4 ถึงป.6 ที่คุณจะไม่มีวันลืม
C cat.
มานะ มานี ป.4 เล่ม1 ยิ่งนานวัน มานีและผองเพื่อนก็ยิ่งสนิทกัน ทำให้มีประสบการณ์ร่วมกันมากขึ้น หนึ่งในนั้นคือ เหตุการณ์ผจญภัยที่ถูกปิดเอาไว้เป็นความลับ อาจารย์รัชนีเคยกล่าวว่า ในวัยหนึ่งเด็กจะชอบโลดโผนผจญภัย ก็หาทางให้เขาไปผจญภัย มีเรื่องตื่นเต้นแทรกเข้าไปบ้าง เหตุการณ์เริ่มขึ้นหลังเพชรชวนทุกคนไปเที่ยวที่วัดร้างที่อยู่ในเขตป่าสงวน เป็นเจดีย์ใหญ่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง มีรูปปั้นยักษ์เก่าและชำรุด หน้าตาน่ากลัว จนชูใจกอดแขนมานีไว้แน่น เผอิญเพชรสังเกตเห็นฐานเจดีย์ด้านหนึ่งมีเถาวัลย์คลุมช่องหนึ่งไว้จึงใช้ฉมวกที่ติดมาด้วยเอาเถาวัลย์ออกจนพบอุโมงค์ปริศนาวีระจึงชวนทุกคนเข้าไปพอเข้าไปปรากฏว่าอิฐก็พังลงมาปิดปากอุโมงค์ต้องหาทางออกอื่นแทนโดยใช้เส้นทางของมดเป็นจุดสังเกตกระทั่งมาเจอห้องโถงกลมขนาดใหญ่เด็กๆเห็นหีบเหล็กเก่าๆสนิมจับหลายใบแล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้อย่างเตาหม้อข้าวและถังพลาสติกวางเกลื่อนแสดงว่าต้องมีคนอยู่แน่ๆเด็กๆยิ่งรู้สึกกลัวเข้าไปใหญ่และตามขบวนมดจนถึงปากอุโมงค์อีกด้านหนึ่ง ทันทีที่ออกมาก็ได้ยินเสียงงูจงอางตัวใหญ่ขู่ฟ่อๆแผ่แม่เบี้ยเกือบเท่าหัววีระทุกคนตกใจจนไม่รู้จะทำอย่างไรมีแต่เพชรที่ได้สติก่อนเพื่อนเอาฉมวกที่เตรียมมาเสียบทะลุคองูแล้วก็วิ่งออกมาอย่างไม่คิดชีวิตนับเป็นประสบการณ์เฉียดตายของพวกเขาอย่างแท้จริง นอกจากนี้ในเล่มนี้ยังเปิดตัวละครสำคัญถึง3คน คนแรกคือคุณอาทวีปเกษตรกรอำเภอ ตอนแรกที่เด็กๆเจอคุณอาทวีปใส่กางเกงยีนขายาวเสื้อสีกากีหันหน้าไปหาป่าสงวนจนปิติสงสัยว่าเป็นพวกลักลอบตัดไม้ขณะที่เด็กๆกระซิบกระซาบเขาก็หันหน้ามาคุยด้วยและแนะนำตัวว่าเพิ่งย้ายมาเมื่อช่วงต้นเดือนกำลังหาวิธีส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกพืชบางอย่างเพื่อสร้างรายได้ตลอดปี สำหรับสาเหตุที่พระเอกเป็นเกษตรกรอำเภอแทนที่จะเป็นทหารหรือตำรวจเก่งๆอาจารย์รัชนีบอกว่า ตอนนั้นครูรู้สึกว่าคนไทยทิ้งไร่นาที่สวนทิ้งชนบทเข้าไปหางานในเมืองครูต้องการจะสื่อให้เห็นความสำคัญของการทำเกษตรเพราะนี่คืออาชีพดั้งเดิมของบรรพบุรุษเราเรารอดมาได้เพราะการเกษตรไม่ใช่เพราะทำโรงงานอุตสาหกรรมดังนั้นมีที่ดินขุดบ่อเลี้ยงปลาก็เอาปลาไปขายหรืออย่างมานีเลี้ยงไก่เอาไข่ไก่ไปขายเพียงแค่นี้ก็อยู่ได้แล้ว การมาของคุณอาทวีปทำให้ปิติเริ่มต้นเลี้ยงปลานิลเขาหวังว่าจะเอาเงินที่ได้ขายปลานิลไปซื้อม้าตัวใหม่ ส่วนคนที่สองคือครูกมลซึ่งมารับช่วงเป็นครูประจำต่อจากครูไพลิน ครูกมลเป็นคนเอาการเอางานและเข้มงวดแต่ก็มีน้ำใจเมตตากรุณาเป็นกันเองจึงเป็นที่รักของเด็กๆไม่แพ้ครูไพลินเลยครูกมลนี้เองที่เป็นคนแนะนำให้เด็กเขียนบันทึกประจำวันแต่ฉากที่ครูกมลมีบทบาทมากที่สุดคือการจับคนขายลูกกวาดผสมยาเสพติด ช่วงนั้นเกิดเหตุการณ์ลักขโมยขึ้นในโรงเรียนปิติจับสังเกตเพื่อนคนหนึ่งซึ่งมีพฤติกรรมแปลกๆกระทั่งจับได้คาหนังคาเขาเพื่อนคนนั้นสารภาพว่าเขาจะเอาเงินไปซื้อลูกกวาดเพราะถ้าไม่กินแล้วรู้สึกเหมือนจะขาดใจแถมเงินที่พ่อแม่ให้ก็ไม่พอจนต้องขโมยของแล้วก็ส่งลูกกวาดเม็ดหนึ่งมาให้ทดลองปิติก็เลยเอามาให้ครูกมลดู ครูกมลสงสัยว่าจะเป็นลูกกวาดผสมยาเสพติด จึงชวนไปหาสาธารณสุขอำเภอเพื่อตรวจสอบ ปรากฏว่ามีส่วนผสมของยาเสพติดจริงๆ ปิติก็เลยวางแผนทำเป็นว่าลองกินแล้วติดใจ ให้พาไปซื้อหน่อย พอไปซื้อเสร็จก็กลับมาเล่าให้ครูกมลฟัง ปิติทำอย่างนั้นอีกรอบ ระหว่างที่คอยคนขายไปหยิบลูกกวาด ตำรวจนอกเครื่องแบบก็เข้าจู่โจมทันที ส่วนปิติก็พาเพื่อนหนีออกมา ไปหาครูกมลที่รออยู่แล้วพร้อมกับพ่อแม่ของเด็กคนนั้น แล้วพาส่งตัวไปยังโรงพยาบาลทันที คนสุดท้ายที่ทุกคนจำได้ไม่ลืม คือเด็กหญิงขาพิการชื่อจันทร เรื่องเริ่มขึ้นเมื่อมานีและชูใจเดินมาโรงเรียนด้วยกัน แล้วเจอจันทรกำลังเดินขึ้นสะพาน ขาข้างหนึ่งของเธอพิการลีบเล็ก เดินกระโผกกระเพก มือข้างหนึ่งถือห่อหนังสือห่อใหญ่ มานีเกรงว่าจันทรจะลื่นไถล จึงวิ่งเข้าไปหาเพื่อช่วยถือห่อหนังสือ แต่พอยื่นมือไปดึงห่อ จันทรก็กระชากกลับทันที ทำหน้าบึ้งรีบเดินข้ามสะพานไปโดยเร็ว ทั้งคู่จึงเริ่มปรึกษากันว่า จะทำอย่างไรให้จันทรยอมรับความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ แม้จะอยู่คนละห้องก็ตาม เพราะบรรดาเพื่อนๆร่วมห้องก็ต่างระอาใจ ไม่กล้าเข้าใกล้ แม้ครูประจำชั้นจะขอร้องทุกคนให้ทำดีด้วย เพราะจันทรมักจะพูดกลับด้วยท่าทางจองหองและตวาดกลับทุกที มานีกับชูใจคิดว่าจันทรคงมีเรื่องทุกข์ใจ ถึงทำตัวเช่นนั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง ชูใจเดินเข้าไปคุยกับจันทรตรงๆ แล้วบอกว่า ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอ เพราะเราไม่มีพ่อแม่เหมือนกัน ถ้าเป็นเพื่อนกันเวลามีอะไรไม่สบายใจ ก็จะได้เล่าให้กันฟัง เพราะถึงจะมีมานีที่พร้อมรับฟังความทุกข์ร้อน แต่มานีไม่เหมือนชูใจและจันทร เพราะไม่ได้เป็นเด็กกำพร้าเหมือนทั้งคู่ เขาไม่รู้ว่า เวลาเราฟังคนอื่นพูดถึงพ่อแม่แล้วเรารู้สึกอย่างไร เราเป็นเพื่อนกันนะ คำพูดนั้นทำให้จันทรน้ำตานองหน้า แล้วมานีก็ส่งผ้าเช็ดหน้าให้ จากนั้นมานีและชูใจก็ช่วยปลอบจันทรจนหยุดร้องไห้ จันทรเล่าว่า ตอนที่เกิดมาแม่ก็ตาย หลังจากนั้นไม่นานพ่อก็ตายตาม น้าก็เลยรับมาเลี้ยง แต่กลับถูกลูกของน้ากลั่นแกล้ง ซึ่งเธอไม่เคยได้รับความยุติธรรมเลย น้าเขยเป็นคนใจดำอำมหิตมาก เคยถูกน้าเขยใช้ให้ปีนต้นไม้ จนตกลงมาถูกตอไม้ตำเป็นแผลฉกรรจ์ที่ต้นขา โชคดีที่มียาดีรักษาแผลจนหาย ด้วยความจริงใจของทั้งคู่ทำให้จันทรเริ่มเปิดใจและสัญญาจะเป็นเพื่อน นี่เองที่เป็นจุดเปลี่ยนให้จันทรเริ่มทำดีกับเพื่อนคนอื่นๆด้วย ต่อมา มานีเล่าเรื่องจันทรให้วีระ มานะและปิติฟัง และขอร้องให้ลุงของวีระช่วยซื้อเครื่องสานไม้ไผ่ ทั้งเข่งและฉลอม ของน้าของจันทรไว้ ซึ่งลุงก็รับปาก และเพื่อนๆก็ช่วยซื้อด้วย ฐานะทางบ้านของจันทรดีขึ้น น้าและน้าเขย ก็เริ่มมองจันทรเปลี่ยนไป เพราะช่วยทำให้พวกเขามีรายได้ดีขึ้น จึงเริ่มเอาใจใส่จันทรมากขึ้น ไม่กดขี่เหมือนก่อน ทำให้ชีวิตของจันทรเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ มานะ มานี ป.4 เล่ม 2 ในที่สุด คำสัญญาที่อาจารย์รัชนีให้ไว้กับเด็กๆ ก็กลายเป็นจริง หลังปิติสามารถขยายพันธุ์ปลานิลของเขาได้จนเต็มบ่อ เขาก็เริ่มขยายกิจการ ด้วยการขุดบ่อเพิ่มอีก2แห่ง โดยมีคุณอาทวีปมาช่วยดูแล พอขายปลาได้550 บาท คุณอาทวีปก็แนะนำให้เขานำเงินไปฝากธนาคารออมสิน และแบ่งซื้อสลากออมสิน หลังซื้อเสร็จก็ไม่ได้สนใจอีก จนวันหนึ่ง หลังรับประทานอาหารเสร็จ ปิติก็ชวนเพื่อนๆไปนั่งอ่านหนังสือในห้องสมุด ระหว่างพลิกหน้าหนังสือ เขาก็พบประกาศผลออกรางวัลสลากออมสิน เขาพบชื่อของเขาถูกรางวัลที่3 ได้เงิน 10,000 บาท ปิติรีบเรียกวีระ มานะ มานี และชูใจมาดู ทุกคนตื่นเต้นไปพร้อมกับปิติ ปิติบอกว่าเขาจะเอาเงินไปซื้อลูกม้า ที่เหลือก็จะให้แม่ โดยคุณอาทวีป อาสาพาเขาไปซื้อลูกม้าสวยๆ ปิติชอบลูกม้าตัวผู้สีดำตัวหนึ่ง รูปร่างของมันสูงเพรียว ท่าทางปราดเปรียว วิ่งเหยาะๆเคียงข้างแม่ของมัน ปิติปีนเข้าไปในคอก ลูบต้นคอม้าเบาๆ ลูกม้าไม่ตกใจเลย กลับผงกหัวและโขกไหล่ปิติเบาๆ ปิติจึงโอบกอดมันด้วยความรัก เจ้าของม้าเห็นความเมตตาของปิติจึงลดราคาให้เป็นพิเศษ แต่ปิติก็ยังอ้อนวอนขอลดลงอีก เจ้าของลังเลสักพัก แต่ก็ยอมขายให้พร้อมบอกวิธีเลี้ยง และฝึกม้าให้ฟังด้วย วันที่มารับลูกม้า ตอนแรกม้าไม่ยอมไป แม่ของมันก็ไม่ยอมให้มา แม้เจ้าของจะใช้แส้ตีแรงๆก็ไม่ได้ผล เป็นภาพที่น่าสังเวชมาก ทีแรกปิติใจคอไม่ดีจึงเข้าไปกอดลูกม้า ใช้มือลูบใต้คางและตบที่คอของมันเบาๆ จนม้าเดินตามมาแต่โดยดี ปิติตั้งชื่อม้าตัวใหม่ว่าเจ้านิน เขาให้เหตุผล3ข้อ คือเขาได้เงินจากการขายปลานิล ขนเจ้านินดำขลับ และเขาติดใจม้านิลมังกรของสุดสาคร ปิติและเด็กๆ เห่อเจ้านินมาก ทั้งป้อนอาหาร ทั้งมาเล่นด้วย แต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดเรื่องจนได้ ระหว่างที่เจ้านินกำลังเล็มหญ้าอยู่นั้น นกกิ้งโครงสองตัวตีกันบนต้นมะรุม แล้วบินถลามาตีกันต่อบนหลังเจ้านิน เจ้านินตกใจส่งเสียงร้องดังสนั่น กระโจนหนีไป ปิติตะโกนร้องเรียกแล้ววิ่งตามโดยไม่สวมรองเท้า วิ่งไปได้หน่อยก็เหยียบเศษแก้ว จนเป็นแผลลึกเลือดไหลโชก แต่ด้วยความเป็นห่วงม้า ก็เลยเดินตามจนเจ้านินหายตกใจ และวิ่งกลับมา พอถึงบ้าน พี่ชายเห็นปิติบาดเจ็บ ก็รีบใช้แหนบคีบเศษแก้วออก ส่วนพี่สาวก็เอายาใส่แล้วพันแผลให้ แต่แผลกลับไม่หาย อักเสบ บวมขึ้น และปิติก็มีอาการไข้ จนไปโรงเรียนไม่ไหว พี่สาวต้องพาไปสาธารณสุขอำเภอ เพื่อฉีดยากันบาดทะยัก และให้ยามารับประทาน พร้อมกำชับว่าห้ามปิติเดินไปมา ต้องใส่ยารักษาความสะอาดให้ดี ทุกคนพากันมาเยี่ยมปิติ และนำบทเรียนใหม่ๆ มาสอนปิติที่บ้านด้วย ส่วนปิติเอง แม้จะป่วยก็ยังขยันอ่านหนังสือ เพราะก็อยากสอบพร้อมกับเพื่อน ในวันสอบ เขาให้พี่สาวพานั่งรถสามล้อมาส่งที่โรงเรียน ทุกคนต้องช่วยกันพยุงปิติ ครูกมลบอกว่า เขาควรมาสอบทีหลัง แต่ปิติก็ไม่ยอม แม้จะปวดหัวเพราะพิษไข้ แต่ปิติก็กัดฟันทน และไม่ยอมลอก ไม่ยอมทุจริตเด็ดขาด แม้เพื่อนจะส่งกระดาษคำตอบให้ก็ตาม พอสอบเสร็จ พี่สาวก็พาตัวกลับบ้านทันที ผ่านมาอีกสัปดาห์ แผลของปิติดีขึ้น สามารถไปโรงเรียนได้ตามปกติ ผลสอบออกมาว่า ปิติได้เกรด2 ส่วนมานีได้เกรด4 นับเป็นเกียรติของปิติที่สอบได้ด้วยตนเอง นอกจากเรื่องของเจ้านินแล้ว เล่มนี้ยังเป็นฉากที่พระเอกและนางเอกของเรื่องได้พบกันด้วย วันนั้นที่ตลาดเกิดเหตุไฟไหม้ เสียงผู้คนโวยวายดัง จนทุกอย่างโกลาหล ด้วยความที่อาคารแถวนั้นเป็นไม้ค่อนข้างเก่า ทางเข้าก็แคบ ทำให้รถดับเพลิงทำงานได้ไม่สะดวก ฉีดน้ำเข้าไปก็ไม่ถึง ผู้ประสบเหตุยิ่งตื่นตระหนกหนักขึ้น วีระ มานะ ปิติ และเพชร เห็นคุณอาทวีป ช่วยผู้ประสบภัยยกของจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วย ส่วนมานีและชูใจ ก็คอยจูงเด็กที่พลัดหลงกับผู้ปกครองออกจากที่เกิดเหตุ ขณะนั้น ลมเปลี่ยนทิศหันมาพัดทางมานีและชูใจ ทั้งคู่ตกใจรีบต้อนเด็กๆ ให้หนีห่าง จังหวะนั้นเองทั้งคู่พบครูไพลินกำลังช่วยผู้ประสบเหตุเช่นกัน และคอยปลอบพวกเด็กเล็กๆ ให้หายกลัว และช่วงที่ชุลมุนอยู่นั้นเอง ปิติก็ได้ยินเสียงใครคนหนึ่งร้องอย่างเจ็บปวด พอหันไปดูก็เห็นครูใหญ่นอนกลิ้งอยู่กับพื้น ที่ศีรษะมีเลือดไหลโชก ครูกมลต้องวิ่งเข้าประคอง และอุ้มครูใหญ่ออกจากจุดเกิดเหตุ เพชรรีบวิ่งไปตามรถของโรงพยาบาล แต่ปรากฏว่ารถทับตะปูยางแบน ยางอะไหล่ก็ไม่มี จนต้องขอให้นางพยาบาลปฐมพยาบาลครูใหญ่อย่างเร่งด่วน จากนั้นพวกเด็กๆก็ย้อนกลับไปช่วยเกษตรอำเภออีกครั้ง ผมเผ้าของคุณอาทวีปยุ่งเหยิง เสื้อขาดวิ่นจนเห็นแผลถูกเศษไม้บาดเป็นทางยาว เหงื่อเปียกโชกทั้งตัว แต่เขาก็ไม่ยอมหยุดช่วยเหลือคนจากเหตุไฟไหม้ หลังช่วยกันดับไฟอยู่2 ชั่วโมง เหตุการณ์ก็เริ่มสงบลง เกษตรอำเภอเหน็ดเหนื่อยมาก พอถึงบริเวณโรงเรียนก็เป็นลม จนเด็กๆต้องร้องเรียกครูไพลินให้ช่วยประคองคุณอาทวีปเข้าไปข้างใน ครูไพลินนำยาขี้ผึ้งที่ติดตัวทาแผลให้ พร้อมกับผายปอด ส่วนเด็กๆก็นวดตามขาและแขนจนคุณอาทวีปเริ่มรู้สึกตัว เขาหันไปขอบคุณครูไพลินกับเด็กๆ นี่เองที่เป็นจุดเริ่มต้นความรักระหว่างเกษตรอำเภอหนุ่มและคุณครูคนสวย มานะ มานี ป.5 เล่ม 1 จุดเด่นอย่างหนึ่งของแบบเรียนมานะมานี คือการที่อาจารย์รัชนีผสมผสานประสบการณ์ของตัวเองลงไปด้วย หลายคนอาจไม่รู้ว่า ตอนน้ำบ่อน้อยที่ปิติใช้น้ำลายเลียสแตม อาจารย์รัชนีได้แรงบันดาลใจมาจากคุณพ่อของตัวเอง ตอนเป็นเด็กๆ คุณพ่อไม่ชอบให้ใช้ลิ้นเลียสแตม คือในแต่ละเรื่องแต่ละตอนมันมีที่มาทั้งนั้น อ่านไปแล้วคิดถึงสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิต คิดถึงแล้วก็มีความสุขทุกครั้ง แต่ฉากที่อาจารย์ชอบมากที่สุด คือตอนเที่ยวน้ำตก อาจารย์บอกว่า เป็นคนชอบเที่ยวน้ำตกมาก พอเขียนก็เลยเห็นภาพน้ำเย็นๆ กำลังไหลจากแอ่งหินตกลงมาเป็นทอดๆ ที่สำคัญ ตอนเที่ยวน้ำตกนี้ยังเป็นจุดสำคัญของเรื่อง เพราะมีการเฉลยว่า พระเอกนางเอกของเรื่อง สมหวังกันแล้ว โดยเมื่อปลายปีก่อน เด็กๆได้ไปช่วยงานมงคลสมรสของครูไพลินและคุณอาทวีป มานีจำได้ดีว่าทั้งคู่ท่าทางมีความสุขมาก แขกหลายคนต่างมาอวยพรกันอย่างมากมาย ปิติช่วยงานตัวเป็นเกลียว แถมยังจับปลานิลมาให้แม่ครัวทำกับข้าวเลี้ยงแขกอีกต่างหาก วันนั้น ปิติแอบฝันไปไกลว่า โตขึ้นมีงานทำ มีรายได้ ฉันจะแต่งงานกับผู้หญิงดีๆ และฉันจะทำตัวให้ดี ครอบครัวจะได้มีความสุข เนื้อหาในหนังสือช่วงป.5 เล่ม 1 อาจจะสั้น เพราะเล่มนี้อาจารย์รัชนีได้เน้นเนื้อหาไปในการเรียนวรรณกรรมพื้นบ้านไทย รวมถึงนิทานต่างๆเสียเป็นส่วนใหญ่ อาทิเรื่อง ตำนานก่อหนูก่อแมว เรื่องของสินสมุทรในพระอภัยมณี ตำนานศึกบางระจัน เรื่องของหนุมานและทศกัณฐ์ เรื่องนกกระจาบ เรื่องสังทอง นอกเหนือจากนั้นยังมีการสอนเนื้อหาร้อยแก้วร้อยกรอง มาสอนเด็กๆอีกด้วยทำให้เด็กๆในยุคนั้นได้มีโอกาสเรียนวรรณกรรมพื้นบ้านไทย และได้ฝึกฝนการแต่งกลอนชนิดต่างๆอีกด้วย เด็กๆในยุคนั้นจึงได้มีความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย และได้ข้อคิดจากนิทานต่างๆ เพื่อที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต เรื่องราวของมานะมานียังไม่จบเพียงเท่านี้ เนื่องจากเนื้อหาของช่วงประถมปลาย มีความยาวค่อนข้างมาก ช่อง C cat Thai จึงขอแบ่งเนื้อหาช่วงประถมปลายออกเป็นอีกคลิปหนึ่ง ซึ่งเนื้อหาในคลิปต่อไป จะเป็นช่วงตั้งแต่ม.5 เทอม 2 ไปจนจบป.6 หากผู้ชมท่านใดยังไม่ได้กดติดตาม ให้กดติดตามช่อง C cat Thai เอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในตอนจบของมานะมานี และสารคดีสนุกๆอื่นๆอีกมากมาย สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ในตอนจบของมานะมานี ซึ่งทางเราบอกได้เลยว่า เนื้อหาตอนจบนั้น จะมีความประทับใจ และเรียกน้ำตาในตอนจบอย่างแน่นอน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
C cat.